เฉลิมพระชนมงคลพัฒนิรัติศัย เฉลิมชัยฉัตรจักรีศรีสยาม เฉลิมพระราชธรรมล้ำเลิศงาม เฉลิมพระนามองค์มหาวชิราลงกรณ เฉลิมพระเกียรติยศพระทศมราช เฉลิมชาติเช่นอารยสโมสร เฉลิมยุคสุขก้าวหน้าสถาพร บุญบวรเรืองจรัสชัชวาล ร่มเย็นพระบารมีที่ปกเกล้า รวมใจเหล่าสง่าพงไทยให้ไพศาล รวมพลังภูมิความคิดจิตวิญญาณ พิทักษ์บ้านเมืองไทยให้มั่นคง ร้อยดวงใจไทยเทศทั่วเขตขัน อภิวันพระบุญญาแผ่อานิสงส์ ถวายบังคมถวายคำเจตจำนง ขอพระองค์ทรงพระเจริญเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า แพทย์หญิงนุชรินทร์ อักษรดี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช จังหวัดลพบุรี